แย่แค่ ดาวนี่แพลบเลย ผมนี่แสบตาเลยฮะ ดาวมันสะท้อนแสงไงโอ้ยแสบตาเลย นี่เจอของจริงไหมรอบนี้นะต้องลองสักตั้งดูนะผม นี่ โอ้ยมาอย่างนี้เลยวะเฮ้ยนี่ มาว่า บวกกับยศดาวสักตั้งฮะ ของจริงไงรอบนี้ ไม่ easy แล้ว อุ้ย อยู่ข้างบนบอกว่าเฮ้ย นี่ว่าแล้วอุ้ยหลังเพื่อน โอ้โหแม่งอยู่ข้างบนเกิดเราเนี่ย เดี๋ยว นี่จะไปไหน เฮ้ย เอ้ย เอาว่ามาว่าซา เฮ้ย โชว์ให้โลกรู้ ว่าผมก็ไม่ได้มาเล่นๆนะ นี่ อุ้ยตัวหล่อยอ่ะโอ้ ไหนแวะ เฮ้ยมาว่า มันนี่แหละบวกกับยศดาวนะ เน้น บอกเลยไม่หมูอ่ะ โหดูฝั่งนู้นนะ มียัน4ดาวเลยนะ ไอชอต มาเลยเขาหัวไป เฮ้ย โอ้ my god ถอยก่อน เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เล่นให้เพื่อน เดี๋ยวมาข้างบนวะ โอ้มันมาแล้ว เฮ้ย โอ้อยู่ข้างบน โอ้ยต้องลงไปบวกแล้ววะผมว่าต้องลงไปช่วยเพื่อนละ ก่อนไปขอหนึ่งคิว โอ้ย โอ้ยไอ้เคี้ยวออกบ้านไม่ได้เลยโอ้เสียงบัลเล็ตนี่มันโอ้ยกระหน่ำ <laughs> จ้าซะเหลือเกิน โอ้ยเพื่อน ตายไป เฮ้ยรอบนี้ทีมของจริงวะ ต้องงี้เพื่อน มาว่า เฮ้ย ทีมงานคุณภาพ โอ้ โอ้หมดฟักเกอร์ เฮ้ย โอ้เกือบไปเมื่อกี้กระสุนหมดไง เกินนะ ผมที่ยิงไม่ทันแล้วผม สับกันไวจริงๆ เฮ้ยอะไรแบบ หลอยหน่อยหลอยหน่อย โอ้ โอ้ ไม่ออกมา เฮ้ย เอ้ยโอ้ my god เฮ้ยไม่ออกหรอก โอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บสุนหมดแป๊บใจเย็นใจเย็น ขอเวลานอก มาต่อ เฮ้ย โอ้ my god ยิงไม่โดน เฮ้ย หมาว่าโอ้โหน้อง เฮ้ยโอ้โหบวกกับยศดาวเว้ยรอบนี้ เดี๋ยวกูโมได้เลยเนี่ย เฮ้ยตั้งใจดีกว่าไม่โม้ดีกว่า รอบนี้ผมเอาจริงนะเฮ้ย มาทีมงานรอบนี้ของจริง ผมเสียโดนข้างบนยิงว่ะ เฮ้ยมันมีข้างบนตัวหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอ้นี่ไงแบบ เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ เอ้ยเชื่อ โอ้ เอ้ยโดนนำเว้ย ช่วยเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวขอช่วยเพื่อนก่อน โอ้แก๊ส ยิงอะไรกันวะเพื่อน โอ้แม่งกระโดดยิงผมเลยอะแม่นจังวะเฮ้ย โอ้ผมนี่ ยอมเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ที่เห็นตัวหนึ่งอะนี่ หามุมดีๆก่อน โอ้ย เอ้ย วู้ เอาว่าแซดเอ้ย31คิวไอ้น้อง ตื่นเต้นว่าซาตื่นเต้นว่ะนานๆได้เจอยศดาวนะ โอ้โดดไม่ได้เลยอะ <laughs> โหนิดเดียวแม่งตายเลยอะโคตรแม่นอะ โอ้โหผมนี่บุกไม่ได้เลยวะแม่งเอ้ย ออกไปตายออกไปตายแซ่ เฮ้ยโดนไหนวะเพื่อน เอ้โอ้โห เฮ้ยอะไรกันวะเฮ้ย เพื่อน โอ้แม่งเล่น160คิวได้ปะ เกมนี้อีกยาวไกลเพื่อน มันไม่จบง่ายๆมันไม่จบง่ายๆ เชนสตอเบอร์ ตรงไหนวะ นี่กูนั่งรอเลย โอ้แม่งบุกไม่ได้เลยอะคือบุกแล้วแบบ โดนดักตลอดแล้ว เฮ้ย โอ้แม่งมาจากไหนวะ โอ้ดิชิตเกือบไป มาช่วยแล้วเพื่อนพระเอกขี่ม้าขาวมาแล้ว เอ้ยสวย เอาหน่อยเว้ยเพื่อนเว้ย ไม่โดนไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย มันยิงมันโอ้โหทำไมแม่นกันจังวะ ผมนี่เล็งตั้งนานก็จะโดนนะ มาถึงแบบตายโอ้แต่ละคน เอ้ย วู้ เอ้ยเพื่อนหนึ่งตาย16มันอะไรกันวะเฮ้ย เพื่อนผมนี่ท้อแล้วมั้งเนี่ยแต่ละคน เอาไว้อย่าไปยอมเพื่อน ต้องวัดกันหน่อยต้องวัดกันหน่อย โอ้วันนั้นถือมีด <laughs> ไอ้นั่นเล่นมีดแล้วเว้ย ปืนกูสู้ไม่ได้อะกูเล่นแล้วปืน โอ้ my god โอ้ บุกไม่ได้เลยเว้ย บุกแล้วตายอย่างเดียวเลย โอ้โห เอ้ สายหลอยสายหลอย เฮ้ย Holy shit โอ้แต่เขาน่าจะเป็น clan sniper กันนะครับแบบว่าน่าจะเป็นสาย snipe กันอยู่แล้วนะ อุ้ยเอาว่าโดนได้ไงวะ แบบเรามาสู้ก็ ได้เท่านี้ก็ ผมก็โอเคละ เฮ้ยมาแล้ว comeback แล้ว โอ้ยไม่น่าโม้เลย โหแบบคือตีสกอร์ตื้นขึ้นมาสู้ไม่ได้แล้ว แบบ พอจะได้เปรียบเราก็โดนแซงนะ โอ้ snipe ก็หัว ผมนี่ปวดหลังเลยอะ52 kill นะเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยทีมเว้ย โอ้บวกก็โดนหล่อยตลอดเลยอะ ไม่บวกแล้ว เฮ้ย
Red team win.
ก็นะฮะ โหยทีมผมนี่ไม่เอาเลยวะโอ้ โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะคือไม่มีอะไรทำครับผมก็เลยมาหาห้องเล่นนะตอนคืนแล้วก็มาเจอห้องนี้นะครับเห็นยศดาวโอ้โหอย่างเยอะเลยก็เลยกดเข้าไปเล่นดูนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า clan เขาโหดมากนะน่าจะเป็น clan sniper นะครับผม แล้วก็ต้องขออภัยนะครับถ้าผมพูดอะไรที่เกรียนเกินไปนะ <laughs> คือพูดให้มันคลิปมันดูสนุกเฉยๆนะครับถ้ามันเกรียนเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> โอเคครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย